ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ Poke Saga กัน เป็นกิจกรรมครบรอบ แปด ปีแล้วนะครับ ก็ แปด ปีที่เกมนี้ได้เปิดมากว่ากิจกรรมจะมารอตั้งนานในที่สุดก็มานะครับ มาพร้อมกับกิจเขตลับเลย ใครที่ดองบัตรไว้อยากจับโปเกมอนก็ถึงเวลาของคุณแล้วนะครับ ไปจัดกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในกิจกรรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าต้องทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง ล็อกอินเป็นยังไงอะไรต่างๆ รีวิวกิจกรรมนั่นเองนะ มาดูกันเลย อ่ะ พอเข้ามากิจกรรมนะครับ มันก็จะให้ใส่ชื่อใส่เซิร์ฟต่างๆ เราก็ใส่เข้าไปเนาะ ชื่อก็ทุนนี่ตัวละครเซิร์ฟสองแปดศูนย์ ใส่เซิร์ฟไม่ถูกด้วยนะครับ ถ้าใส่เซิร์ฟไม่ถูกก็ไม่ได้นะครับ ส่วนกิจกรรมแรกที่มันจะให้ทำก็คือล็อกอินเกมเพื่อรับรางวัลเป็นกิจกรรมที่หนึ่ง ล็อกอินหนึ่งวันก็จะได้ห้าสิบเพชรผลไม้แล้วก็ถุงเงินพิเศษ ถ้าสมมุติว่าเรามี วี ไอ พี แบบผม วี ไอ พี สิบสาม เนาะ ก็จะได้รางวัลข้างล่างด้วยเป็นรางวัล วี ไอ พี รับเพิ่ม มันน่าจะ วี ไอ พี หนึ่งก็ได้รับเพิ่มนะครับ ดังนั้นก็เติมไว้ดีกว่าสัก วี ไอ พี หนึ่งก็ได้ ปกตินะ เกมมันจะให้แบบว่าล็อกอินหนึ่งวันมันจะรับได้ทุกวัน แต่อันนี้คือรางวัลทั้งหมดสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นล็อกอินเกมหนึ่งวันมันจะไม่รีทุกวันนะครับ เราก็จะได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็สามวันได้ห้าสิบชิป ห้าวันได้หนังสือการ์ดอนห้าสิบ แล้วก็ถ้าเป็น วี ไอ พี ก็จะได้คูณสองเป็นอีกห้าสิบ ก็ถือว่าเยอะนะ หนังสือการ์ดอนห้าสิบ คูณสองเป็นร้อยนี่ แล้วส่วนล็อกอินเจ็ดวันนี่ สิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือ Gold Butter Cap ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Gold Butter Cap ทำอะไรได้ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในเกม แล้วก็กดให้ดูนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง คือมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าเป็น วี ไอ พี ก็ได้เพิ่มอีกสิบอันก็เป็นยี่สิบอันก็พอดีที่มันจำเป็นต้องใช้พอดีเป๊ะ ก็อยากให้เป็น วี ไอ พี นะครับ สมัครสมัคร วี ไอ พี หนึ่งก็ได้เติมไปสักนิดหน่อยก็ได้ อ่า ต่อมาเป็นรวบรวมเหรียญกาชาปองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ของรอบนี้เลยนะครับ การรวบรวมเหรียญกาชาปองเพื่อที่ไปสุ่มกาชาปองนำโชคเป็นกิจกรรมที่สาม ตัวอย่างรางวัล มี ห้าพัน เพชร บัตรแฟชั่น การ์ดอัพลำดับ ใบหรือว่าใบแม็ก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบ หนังสือการ์ดอน สองร้อย แล้วก็ตัวไฮไลท์เลย Master Sticker Ho-Oh เป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าแบบว่าใครยังไม่มี ถ้าใช้ชิปแรกคือ ห้าพัน ชิปเลยนะ ดังนั้นใครที่ไม่มีนี่ กิจกรรมนี้คือห้ามพลาด แล้วประเด็นคือในกลุ่มมีคนสุ่มได้ Master Sticker Master Ho-Oh สองสาม คนเลยนะ ดังนั้น rate drop น้อย แต่ว่ามีโอกาสได้จริงๆนะ ไม่ได้จกตาเหมือนกิจกรรมอื่นๆที่แบบว่าไม่มีใครสุ่มได้ทั้งกิจกรรมเลย แต่อันนี้คือมีคนสุ่มได้ แล้วอย่างนะ โฮโอเป็นโปเกมอนที่ต้องมีอยู่แล้ว ยังไงคุณก็ต้องเล่น Master Ho-Oh อะ ดังนั้นสติกเกอร์อันนี้คือห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ดวงของเราอีกว่าเราจะได้อะไร ซึ่งผมสุ่มไปสามรอบว่าลองสุ่มก่อนมาทำกิจกรรมดูว่าเป็นยังไง สุ่มไปสามรอบ เกลือทั้งสามรอบนะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้ทุกคนที่มันจะได้แหละ เทียบก็ประมาณอารมณ์เดียวกับสติกเกอร์เลคูซ่า แต่สติกเกอร์เลคูซ่ามันปั๊มได้ไง มันสามารถสร้าง ไอ ดี ใหม่มาปั๊มได้เรื่อยๆ คือสติกเกอร์โฮโอมันล็อกจำนวนการสุ่ม มันไม่สามารถปั๊มเรื่อยๆมาสุ่มได้ ต่อมามาดู ภารกิจกันนะครับ ที่จะทำให้เราได้ เหรียญไปสุ่มกาชาปองกัน การสุ่มกาชาปองแต่ละรอบไปใช้สองเหรียญนะครับ นี่ สามารถรับเหรียญกาชาได้จากกิจกรรมที่สอง แล้วก็ได้ทุกครั้งที่ใช้สองเหรียญในการสุ่มกาชาปอง ดังนั้นเราต้องใช้สองเหรียญในการสุ่ม วิธีการรับเหรียญก็อัปเกรดภาชนะสิบครั้ง ได้รับเหรียญกาชาปองคูณหนึ่ง ผมจะแปะไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วมันทำยังไงได้บ้าง ของต่างๆอยู่ตรงไหนจะได้แบบว่า ใครที่งงว่ามันต้องหายังไงก็จะได้ไม่ต้อง ไปหาให้มันยุ่งยากนะครับ อย่างแรกเลย อัปเกรดพาหนะ สิบครั้งได้รับเหรียญกาชาปองคูณหนึ่งภาชนะยังไงมันคือสัตว์เลี้ยงที่เราใช้ขี่ กดอัปเกรดไป แต่ผมอัปเกรดไม่ได้เพราะมันเวลเต็มแล้ว สำหรับคนที่เวลเต็ม ก็เสียสิทธิ์ตรงนี้ไปเลย มันอัพต่อไม่ได้แล้วไง มันตัน ต่อมา อย่างที่สอง เติมเพชรจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ก็ได้รับเหรียญกาชาปองคูณหนึ่ง ต่ำสุดนะมันคือยี่สิบเพชรของทุ อืม เนี่ย เติมยี่สิบบาท สี่สิบเพชรของ True Money Wallet ก็ได้ นี่เป็นจำนวนเงินที่ต่ำที่สุดแล้ว ที่คุณจะสามารถเสียไปกับเกมแล้วก็ได้รับสิทธิ์หนึ่งเหรียญกาชาปอง ต่อมาวิธีอีกวิธีหนึ่ง การสุ่มบัตรฟักไข่ การสุ่ม โปเกมอนคูณสิบ สิบครั้ง กดไปปึ้งตรงนี้นะครับ แต่เราจะไม่กด ก็จะได้เหรียญกาชาปองมาสองอัน ก็เป็นวิธีสำหรับคนรวยนะครับ มันแพงอยู่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร ต่อมาอย่างที่สาม การรวมโปเกมอนสิบครั้ง ได้รับเหรียญกาชาปองคูณหนึ่ง การรวมโปเกมอนนะ มานับรวมกับการใช้บัตรรวมเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้โปเกมอนอย่างเดียว ใช้บัตรรวมก็ได้ ใช้บัตรรวมหนึ่งใบก็นับเป็นหนึ่งครั้งเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องรวมแต่โปเกมอนอย่างเดียวนะครับ ตามนี้เลย อย่างที่ห้า เติมเงินสะสมในวันถึง หนึ่งหมื่น เพชร ได้รับเหรียญกาชาปองคูณห้า ได้รับมากที่สุดก็ต้องเสียมากที่สุดเหมือนกัน หนึ่งหมื่น เพชรคือ ห้าพัน บาท ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าคุณจะเสียหรือไม่ ตอนนี้ก็มีกิจสวนโคสิกอยู่ สำหรับใครที่ไม่มีงบก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เติม ต่อมาเป็นการจับโปเกมอน ง่ายๆเลยเข้ามาที่ เขตลับโปเกมอนมันจะมีโปเกมอนให้จับแล้วก็ รีไปแล้วก็จับไปห้ารอบจะเป็นเขตระดับสูงเขตระดับต่ำก็ได้นะครับไม่ได้ fix แต่ตอนนี้เขตระดับสูงมันมีกิจกรรมโปเกมอนในตำนานที่มามาลงในเขตระดับสูงน่าลองใครที่ดองตั๋วจับเยอะๆก็ได้เวลาถลุงแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพโปเกมอนให้เลยว่ามีตัวไหนลงเขตลับบ้าง โปเกมอนที่มาลงเขตลับก็อย่าลืมไปตามล่า ต่อมานะครับจำนวนเพชรสะสมที่ใช้ในวันเดียวถึง หกพัน เพชรได้รับกาชาปองคูณห้านี่ก็ได้รับเยอะเหมือนกัน ยังไงใช้เพชร แต่ผมไม่มีเพชรให้ใช้ก็เลยไม่ได้ทำกิจนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมบริจาคในกิลสองครั้งได้รับเหรียญกาชาปองคูณหนึ่ง กดเข้ามาที่กิล มันจะมีเอ้ยบริจาคกิลข้างหน้าแล้วก็กดบริจาคธรรมดาไปสองรอบก็เสีย สองหมื่น แล้วก็จะได้สิทธิ์มาอีกหนึ่งต่อมาเป็นการใช้การอัพระดับทำลายจำกัดคะแนนส่วนตัวของโปเกมอน มันคือการใช้ใบแม็ก ตอนแรกนะที่ผมคิดคือ ใบแม็กคือมันต้องใช้สิบห้ารอบแต่จริงๆมันคือใช้แค่สามสิบใบเอ้ยมันใช้สิบห้าใบ ดังนั้นเรากดไปแค่รอบเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาง่ายที่สุดเลยใช้พลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบแต้ม ได้รับเหรียญกาชาปองคูณหนึ่ง ก็แค่กด กวาดล้างด่านใดสักด่านหนึ่งร้อยยี่สิบพลังงานกดแป๊บเดียวก็ได้นะ ก็เสร็จภารกิจหนึ่งร้อยยี่สิบพลังงาน เรามาดูกันเลยนะครับที่ผมพูดตอนแรกนะ ที่บอกว่า Bottle Cap เป็นอะไรที่มีคุณค่ามากๆนะครับยังไง มาดู ไปแม็ก เออไม่ไม่ไม่ตัวนี้คือกดไปเยอะแล้วเรามาดูตัวแบบเลโคซ่าเลยแล้วกัน นี่ ให้เรากดไปที่กำหนดการรอบพิเศษ ถ้าเรากดถ้าเรามี Bottle Cap ยี่สิบอันเรากดการฝึกพิเศษปุ๊บค่าที่มันยังไม่ตันมันจะเด้งขึ้นไปตันทันทีเห็นไหมแบบ Special Attack ของผม สองร้อยยี่สิบแปดทับสองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเรามี Bottle Cap ยี่สิบ อันกดปุ๊บ ค่า Special Attack มันจะเด้งจาก สองร้อย ยี่สิบแปด เป็น สองร้อยเจ็ดสิบทับสองร้อยเจ็ดสิบ ทันทีคือเราจะได้เหมือนใบแม็กบวกขึ้นมาอีก ขอคำนวณแป๊บนึง สองร้อยเจ็ดสิบ ลบ สองร้อยยี่สิบแปด มันเราจะได้ใบแม็กบวกขึ้นมา สี่สิบสอง ใบนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเกมอุตส่าห์แจกก็ ไปรับกันด้วยนะครับอย่าลืม นี่แบบอันนี้ค่า speed ที่มันได้ ตัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสองทับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็คือผลจากการกด Go Bottle Cap นั่นเอง คือแบบว่าแค่คุณรีติดสายฟ้าคุณกด Go Bottle Cap ปุ๊บค่ามันจะเด้งขึ้นตันอัตโนมัติ แบบถ้าผมได้ Go Bottle Cap ผมก็น่าจะกดให้กับตัว White Kyurem มันจะเด้งขึ้นมาอีก สองร้อยยี่สิบเจ็ด ไป สองร้อยสามสิบสาม เด้งขึ้นมาอีก หก เท่ากับการกดใบแม็กหกรอบก็หกคูณสามสิบ ประหยัดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแม็กเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจนี้โฮโอฟรีเลยนะ มีคนได้แล้วด้วย โชคนั้นอาจเป็นคุณด้วยนะ อย่าลืมเล่นนะ เป็นอะไรที่น่าเล่นแล้วกิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ พอดีครบรอบ แปด ปีพอดีเลย รณรงค์เชิญชวนไปเล่นกันเถอะ กิจกรรมต่างๆก็ไม่ได้ทำยากแต่ละวันนะครับ